วัดป่าพุทธชินาวงศาราม รุ่งเรืองรองส่องแสงพระธรรม สุดเลิศล้ำคู่ถิ่นธานี ผู้คนไกลๆรวมแรงใจเสริมบารมี ด้วยศรัทธานำพาชีวี ให้ลูกนี้สุขีเรื่อยมา
น้อมว่า
ในวัวที่เกิดจากการ
องค์พระครูอภิรักษ์ชินวงศ์ท่านผู้คอยหนุนนำดำรง
ไถ่ชีวิต เขาก็จะเกิดจาก ความ กลัว
จิตจะลงพระศาสนา
เมื่อพวกเรากำหนดจิตเมตตา จิตของเราเมตตาทุกอย่างก็จะ
บุญบารมี
หยด
ศาสตร์ส่องสีปกป้องพาราสั่งสอนธรรม
ผู้เข้าร่วม โครงการรับมอบโคกระบือ
เหล่าปวงศรัทธา
เพื่อเกษตรกร
เทศนาพ้นวัฏฏะ
เนื่องในวันอายุวัฒนมงคลของพระครูอภิรักษ์ชินวงศ์
สงสา
ณ วัดป่าพุทธชินวงศาราม
ร
ม่อนพญานาค
จอมราชันองค์มหาวชิราลงกรณ์ผู้ทรงเป็นมิ่งมหิศรบุญบวรคุ้มครอบเขตขัน
ในวโรกาสราชาภิเษ
เจ้าของภารกิจ ช่วยเหลือชีวิตสรรพสัตว์
กถลิงทวัน
มีการปล่อยปลาแต่เบื้องต้นท่ามกลางมีการไถ่ชีวิตโคกระบือจำนวน38ตัวในวันนี้ บุญกุศลใดที่สำเร็จแล้วขอให้พวกเราได้แผ่ไปคุมแผ่นดินไทย ทุกตารางวาทุกตารางเมตร บนผืนแผ่นดินไทยทุกๆจังหวัด ให้แผ่นดินไทยนั้นมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญ มีแต่ความรุ่งเรือง บุคคลใดที่ทำกิจการงานบนผืนแผ่นดินไทย ก็ให้มีแต่กำไรการค้าการขายก็จะได้ขาดทุน ขอให้พวกเราพร้อมจิตตั้งจิตตั้งใจ แผ่บุญกุศลนี้ อุทิศให้กับอดีตบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกๆพระองค์ในราชวงศ์จักรี เนื่องในวันนี้เป็นวันจักรี และขอถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ และบุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงนี้ ขออุทิศเฉพาะเจาะจงแด่หลวงพ่อเจ้าประคุณสมเด็จ พระพุทธชินวงศ์องค์อดีตเจ้าวาด วัดพิชยญาติการามตลอดถึงบุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงนี้ให้กับบิดามารดาญาติพี่น้องกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมของพวกเราท่านทั้งหลายตั้งจิตอธิษฐาน ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ
จอมราชันองค์มหาวชิราลงกรณ์ผู้ทรงเป็นมิ่งมหิศรบุญบวรคุ้มครอบเขตขัน ในวโรกาสราชาภิเษกทะเลิงทวัน
การงาน
จึงสร้างอารามงดงามตระการ
การเงิน บริวาร สุขภาพ
ถวายองค์ทาน
โรคร้าย โรคเวร
เป็นรา
โรคกรรม
ชกุศล
ที่รักษาไม่หาย จงมารายหายสูญ จากตัวของข้าพเจ้า ขอให้สิ่งที่ข้าพเจ้า
ถึงการอันมงคลพ้องชนสังวรขอวันทาประนดน้อมกร
ปรารถนา ตั้งจิตขอพรหนึ่งข้อ ขอความปรารถนา
กราบวิงวอนอ้อ
ในสิ่งที่ข้าพเจ้า
นอธิษฐาน พระบารม
ตั้งจิตอธิษฐานี
รุ่งเรืองศรีนั้นจงบันดาล
จงสำลิดผล จงสำเร็จ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วถิ่นสถานโปรดช่วยประทาน
สมปรารถนา ทุกประการเทอญ
ลูกนั้น ร่มเย็น
ลำดับนี้ครับขออาราธนาพระครูอภิรักษ์ชินวงศ์ ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพิชยญาติการามวรวิหารกรุงเทพมหานครที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดพะเยา ผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดป่าพุทธชินวงศารามและวัดป่าพุทธมงคลนิมิตจังหวัดลำพูนจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย หน้ารูปหนึ่งทองทศพระชิน พระพุทธชินวงศ์อดีตกรรมการมหาเถรสมาคมและอดีตเจ้าอาวาสวัดพิชยญาติการามวรวิหารกรุงเทพมหานครขออาราธนาด้วยความเคารพ
วัดป่าพุทธ ชินา วงศารามรุ่งเรืองรองส่องแสงพระธรรมสุดเลิศล้ำคู่ถิ่นธานีผู้คนไกลๆรวมแรงใจเสริมบารมี
พร้อมกันนี้ครับ
ด้วยศรัทธานำพาชีวี
ขออนุญาตเรียนเชิญ คุณวิเชียรคุณศรีลำปาง
ให้ลูกนี้สุขี
สวาทยานนท์พร้อมด้วยคุณอำนาจคุณหนึ่งเยาว์วชิรกุล
เรื่อยมา
และคุณจิรานุช เหลืองอมรเลิศจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย
น้อมว่า องค์พระครูอภิรักษ์ชินวงศ์
หน้ารูป อดีตเจ้าอาวาสวัดพิชยญาติการามวรวิหารกรุงเทพมหานคร
ท่านผู้คอยหนุนนำดำรง
ขอเรียนเชิญ
จิตจะลงพระศาสนา
ในลำดับนี้ครับ
บุญบารม
ขออาราธนาเชิญทำพิธีณ
ี ศาสตร์ส่องส
ที่เดิมก่อนนะครับ
ีปกป้องภารา
ในการจุด
สั่งสอนธรรมเหล่าปวงศรัทธา
เครื่องทองน้อย หน้ารูปของพ่อเพชรส่องแส
เทศนาโพ้นวัฏฏา
วัตถุสองแสงเรียนเชิญดร.นวาเวศ
สงสา
ประสิทธิกุล
ร
ลูกบุรวดีรุ่งโรจน์ ปลัดวุฒิกุลเฟื่องฟ้า และคุณอมพระเพียรทรัพย์
จอมราชัน
ถวาย ญาติ
องค์มหาวชิราลงกรณ์ผู้ทรงเป็นมิ่งมหิศรบุญบวรคุ้มครอบเขตขัน
แด่ พระเทพ
ในวโรกาสราชาภิเษกทะเลิงทวันจึงสร้างอารามงดงามตระการ
ลำดับต่อไปจะเป็นการประกอบพิธีถวายเครื่องสักการะแด่พระมหาเถระ
ถวายองค์ท่าน เป็นราชกุศล
ขออาราธนาพระเทพธีรชินวงศ์ดร. ถวายเครื่องสักการะแด่พระมหาเถระตามลำดับดังนี้ 1. ถวายแด่พระเดชพระคุณพระเทพเวทีเจ้าคณะภาค 6 วัดสังเวชวิทยารามวรวิหารกรุงเทพมหานครขออาราธนาด้วยความเคารพครับ
วัดป่าพุทธ ชินาวงศารามก้องเกริกไกรแส่ซองลือนามทั่วเขตคามต่างได้ยิน ยน ศูนย์รวมจิตใจ สุดเลื่อมใสในดวงกมล ของศรัทธาเหล่าสาธุชนสุขเลิศล้นบ่มีใดปาน
2. ถวายแด่พระเดชพระคุณพระเทพญาณเวทีที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 6 วัดศรีอุโมงค์คำครับ
จอมราชัน องค์มหาวชิราลงกรณ์ผู้ทรงเป็นมิ่งมหิศรบุญบวรคุ้มครอบเขตขัน ในวโรกาสราชาภิเษกทะเลิงทวันจึงสร้างอารามงดงามตระการถวายองค์ทาน เป็นราชกุศล ถึงการอันมงคลพ้องชนสังวร ขอวันทาประนดน้อมกร กราบวิงวอนอ้อนอธิษฐาน พระบารมีรุ่งเรืองศรีนั้นจงบันดาล สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วถิ่นสถาน โปรดช่วยประทาน โลกนั้น ร่มเย็น
เจ้าภาพ เอานี่ มหากรุณิโกนาโถหิตายะ
สัพพปานินาง
ปุเรตวปารมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเจนะโหตุเตจยมังคลังจยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันดิวัฒโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยสุจยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสิเสปตวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังวทักขินังวทักขินังมโน
กัมมัง
ปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัต
ตวนา
ลาพันตเทปทักขิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ
ด้วยความเมตตา ของพระเดชพระคุณพระเทพมุนีรักษาการรองเจ้าคณะภาค 4 วัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพมหานคร ประธานเจริญพระพุทธมนต์ในพิธีทำบุญอายุวัฒนมงคล ครบ 37 ปี พระครูอภิรักษ์ชินวงศ์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพิชยญาติการามวรวิหารกรุงเทพมหานคร ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดพะเยา ผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดป่าพุทธชินวงศาราม และประธานมูลนิธิพุทธสุวรรณภูมินะครับครับในการถวายแด่พระเดชพระคุณพระเทพเวทีเจ้าคณะภาค 6 วัดสังเวชวิทยารามวรวิหารกรุงเทพมหานครเรียนเชิญท่านรัฐพลนราดิศรผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยท่านวิยดานราดิศรนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยาครับ ขอเรียนเชิญครับถวายแด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพยานเวทีที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 6 วัดศรีอุโมงค์คำขอเรียนเชิญท่านสิบบวรแก้วงามและคณะครับ
ขอถวาย ความเคารพ แด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระเทพ ญาณเวที วันนี้เรามาแสดงความยินดี ต่อท่าน พระครูอภิรักษ์ชินวงศ์ ซึ่งท่านได้ สั่งสม บุญกุศลคุณงามความดีประจำปี ได้ปรารภในวันอายุวัฒนมงคล ก็ได้จัด ให้มีการทำบุญขึ้น นอกจากนั้นก็ ท่านยังได้ทำกิจกรรม ในช่วงภาคฤดูร้อนที่สำคัญก็คือ ได้จัดให้มีการบวช การบรรพชา ท่านก็ ให้ธรรมะแก่ญาติโยม ไม่ว่าจะทางตรงและทางอ้อม เพราะฉะนั้นวันนี้พระสงฆ์ทั้งปวง ก็ยินดีนะแสดงมุทิตาจิต ได้พร้อมใจกันมาเจริญพระพุทธมนต์ เพื่อเสริมส่งให้ท่านมีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ในส่วนของบ้านเมือง ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพ่อเมืองถึงแม้ท่านจะมีธุระภาระอันใหญ่หลวงในบริหารราชการ ท่านก็ได้เสียสละเวลาอันมีค่า มาเป็นเกียรติ มาส่งเสริมมาให้กำลังใจแก่พระอาจารย์ของเรา ในส่วนของศิษยานุศิษย์นั้นเล่า ก็พร้อมใจกันมาทุกสารทิศนะโดยเฉพาะจากกรุงเทพมหานคร แม้จะต้องเดินทางมา จากกรุงเทพจากที่ไกลหลายสารทิศแต่ท่านก็เต็มอกเต็มใจ เพราะฉะนั้นบุญทั้งหลายทั้งปวงจึงรวมกันมานะเป็นตปะเป็นเดชะเป็นพระวะปัจจัย ได้ส่งเสริมให้พระอาจารย์ของเราคือพระครูท่านพระครูอภิรักษ์ชินวงศ์ให้มีความสุขความเจริญ ขอให้ท่านเจริญในบวรพระพุทธศาสนา เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยคืออายุก็ขอให้มีอายุมั่นยืนยาว วรรณะ <coughs> ก็ขอให้มีวรรณะผุดผ่องใส สุขะขอให้มีความสุขกายสบายใจ พละขอให้มีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง พุทธศาสเนวิรุณโห วิรุณโหพุทธศาสเนเจริญรุ่งเรืองในบวรพระพุทธศาสนา ยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเทอญ
สาธุ
วัดป่าพุทธชิน วงศารามรุ่งเรืองรองส่องแสงพระธรรมสุดเลิศล้ำคู่ถิ่นธานีผู้คนไกลๆร่วมแรงใจเสริมบารมีด้วยศรัทธานำพาชีวีให้ลูกนี้สุขีเรื่อยมา